โอเค เล็ก จะขับผลงานครับพี่น้องครับสวัสดีครับโอ้ย ประมาณ สิบแปดกิโลครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวไปเทิงก่อนมาทีหลัง ว่าว่าหนึ่งแรงกินข้าวมือยังวะ
โอ้
บ่ได้
ครับครับ
มันดึงขึ้นว่า
มันยังบ่อันนั้นเฮ้ยยังบ่กลืน
ปล่อยลงเลยป่ะ
ครับเป็นนะครับการทักทายสบายดีครับพี่น้องทั้งไทยทั้งลาวครับพี่น้องครับลมพะเลาะครับบอปุไทยมันใหญ่กับไทยเหนียวไปหากินกับพี่น้องไทยสู่นะครับกับมาพบมาพอกับพี่น้องคือเก่ากับมื้อนี้นะครับ เช้ามื้อนี้นะครับเฮาก็ไปหาอยู่หากินนะครับ ตามวิถีชีวิตของคนอีสานเฮานี่แหละครับพี่น้องครับ นี่ชีวิตของคนที่อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงครับพี่น้องครับ ยามกลางเว้นกะ ถ้ากลางเว้นยามมื้อเช้าก็ใส่เบ็ดใส่หม้องครับยามมื้อคืนก็ก้านเตาหลังอ่อง ใส่เบ็ดใส่หม้องก็หาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียครับ ยามกลางวันมาก็ไปหาทำงานรับจ้าง ได้เงินมาก็เสื่องลูกเสื่องเมีย อ่าเอาไปไปเที่ยวสปป.ลาวครับพี่น้องครับ <laughs> เมื่อวานนี่นะครับ ตุลมพะเลาะกันนะครับกะบ่ได้ลงมาครับเมื่อวานนี้ โอ้ยนะครับ ทีมงานของเข้าได้ หมานปลาตองกราย <laughs> ว้าว โอ้ยครับ สามโลครึ่งครับเมื่อวานครับ สำหรับวันนี้นะครับน้ำโขงก็ ขึ้นพอประมาณ <laughs> โอ้พูด ปรุงอาหารให้ปลากินครับฝ่ายถนนครับบ่าวเอี้ยง หอระขจัด ครับเมื่อวานนี่ครับเมื่อวานนี่ครับ
มองมอง
ฮะ ปอมองพูดได้นี่ นะครับเมื่อวานนี่ครับเขากับปักเบ็ดไว้หลายครับพี่น้องครับ กินข้าวมือมาจ้ะ แต่ตอนเช้านะครับแต่ตอนเช้านี่โอ้ยครับตอนเช้ากัน ได้ปลาตองกายนะครับไซส์ สามกิโลครึ่งครับ สามจุดห้า กิโลกรัม กิโลกรัมในประเทศลาวพี่น้อง กิโลกรัม นะเพิ่นบอกว่ามีกิโลกรัมเด้อประเทศลาว ว่ามันตีเขาว่างแล้วเนี่ย
พ่อเขาแพ้เลย
มัดไว้บ่ตั้งใจมัดไว้บ่ ไหลแล้วบ่เลิศ
ไหนเลยดี
บอก
แล้วมองคนไปแล้ว
อืม
ว่าดึงลงนะ
ยังลอยอยู่เหรอ
คำคำไปง่ายกินแล้วจะเฝ้านะเด้อโทรหาเฮาไอ้เด้อแซดหาเฮาไอ้เด้อ มันจะได้ตัวหันเราเด้อ
จัด
นะครับประเสริฐสุขประวง
หลังนี่คือว่าจะจัดเลย
กดคังไซส์ สิบจุดสอง กิโล
อันนี้ก็มีจัดเลย
นี่นะครับเขาก็ใส่ไว้ระหว่างกระสังครับพี่น้องครับใส่ไว้ระหว่างกระสัง
มันจะไม่ค่อยเขาไม่กิน
ยืดคอขึ้นไป ยืดคอลงไปดู มันกินรังใดแต่นูวัน
จัดเลย
อยู่ในกระสังนี่บ่ วาย
เสื้อขาดเป็นเวลา
มันมันสวบข้ามือเลย
นี่ยังสวมข้อมือเลยนี่
อร่อยลูก
อ่ามันมีเยื่อแล้ว
เยอะ
เยื่อผมบอกออกมา
พัก
อ่า
สีไรมองอยู่บ่มันนี่
ไหน
โอ้ นะครับมื้อนี้นะครับพี่น้องครับ ยามเบ็ดยามมองแล้วนะครับเขาก็จะไหลมองปลากระแตบครับพี่น้องครับ ปิดน้ำโขงล่าปลากระแตบอีกวันหนึ่ง พี่ไรตัวมัน
ก็ป่ายังไม่สวบหรอก
ขาดเครื่องไหม
ดึงลงมาพี่เลย
โอ้
ดึงลงมาทางพี่เลยพี่
โอ้ฟังนี่คักว่ะตะนูน
ยังลอยอยู่บ่ถัง เออเห็นหลังนึงหลังทางนึง เออ
ใส่สองหลังครับบ่บ้งตัวนี้
เขาหลอดหลังนึง ยังคือหนึ่งลอยอยู่
ใส่ใส่จากหลังนี่
ฮะ หมดแล้วเบ็ดเบ็ดหนาเบ็ดใส่
เอาตึง ตึง ตึงบ่ จังดิ
โยนจะมีจัด
โยนก็มีจัด
นาน ลงฟลมลงมาแล้วมันอยากมีอากาศดิ โอ้ทางฝากของนะครับตะเวนกกำลังสิขึ้นครับพี่น้อง
ลอยอยู่
ลอยอยู่
เออไป
ตะเวนกำลังสิขึ้นครับพี่น้องครับ ยังมีเวลานะครับยังมีเวลากลับมาเอ็ด เอ็ดคลิปปันพี่ปันน้องเบิ้งครับพี่น้องครับ อยากเสียให้พี่ให้น้องนะครับเบิ้งวิถีชีวิตของพี่น้องที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงกับพระเอกของเรานี่
ลอยบ่คนหลังแล้ว
บ่าวดูนะเจริญครับ อยู่ประเทศลาวเป็นห้องอ้ายครับอยู่ประเทศไทยห้องพอตู้
จังหวะ
ท่านผู้ช่วยอนงสุวรรณ หรือว่าผู้ช่วยมง หันเราเฮินเมีย <laughs> แต่เดี๋ยวนี้นี่ขาลงน้ำของนี่อยากเปลืองเสือหน่อยนึงครับ ถ้าบ่ได้ลงน้ำนี่บ่ได้ใส่ได้เสือนี่ครับผู้ช่วยอนนท์สุวรรณครับ ประหยัดครับ เบิดเบิดเทือนมีเสื้ออยู่ไอ้สามตัวนี่ละ เสื้อแขนยาวตัวนึงเสื้อแขนสั้นตัวนึง แล้วก็ชุดสีกากีชุดหนึ่งโอ้แบบมัน โอ้
มันเอาเต้าไปเลยเมื่อวาน
หม
เต้าคือสิ่งงามแท้เต้า
นะครับพี่น้องครับ อืม นะครับสุดท้ายนะครับก่อนที่ขับฟังนะครับกับว่าเบ็ดแล้วนี่เขายังบ่ทันยามครับ อืม สิมานซัมซุงสบอนี่เนาะ อุ้ย นี่ เอาก็มัดไปตามนี้แหละครับพี่น้องครับอันนี้เขาเรียกว่าเบ็ดเยิน ปลาเล็กปลาน้อยเขาก็ได้แล้ว คือขิวลูกสูบใช่ปะ หาเปมาแคนแฮนนี่มูนได้ไหมแฮนนี่มูนได้ไหมแท้
โอ้ตาย
เนี่ย
ห้าโมงเฮ้ย
นี่โอ้มันนอนอยู่เปแล้วมันนี่ระคักได้นี่
สิบโมง
จะกระสั่งแอมแอมรับเมาบ่ได้บ่
บอครับ น้ำเปล่าอยู่ วันนี้หกอยู่ครับ
มันมีเพียดลายบ่แถวนี้ฮะแต่ดู
เปียกนะนี่ รู้ว่าเปียกจริงๆเนี่ย
โอ้ยเสียไม้เสียไม้มาปกคันอีกนะนี่ แอมแอมเฮาเสียแป้นมาปกคันเด้อ เฮาเสียแป้นมาปกแล้วนี่วะ ปกเอาไว้นั่งตึกป่า ครับพี่น้องครับ แต่ละป่าใหญ่เฮากับมื้อนี้ก็คือสิบ่ส่งครับ หลวงพ่อล่มลงมา นั่งปรกครับพี่น้องเอ้ย ครับ แคล้วแคล้วคลาดปลอดภัย มีจักโตครับ ก็ขออนุญาตนะครับพี่น้องครับ
หลังดังในคนบอก
จากลาพี่จากลาน้องกันไปสักพี่ครับพี่น้องครับ ฮะ ไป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 
เอาไผ
ผู้ใดไป
ไป ไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไป ครับพี่น้องครับพรานประเสริฐนะครับเอาละครับปลาใหญ่ครับ เกือบเศร้าโลครับเข้ากับสิลงไปเอาปลาใหญ่ซอยกันครับพี่น้องครับโอ้ย สำหรับทีมงานของตู้หนูตู้มงนะครับ
อาบน้ำกับไม่ให้ถูสบู่ด้วย
มิดจัดครับ มิดจัดครับ
ไม่ให้ถูขี้ไข่
เอา ไม่ได้ชม ขอแค่ดมกลิ่นก็พอครับลงไปเอาปลาใหญ่ไปเบิ่งปลาใหญ่ครับพี่น้องครับโอ้ย เนาะ
ครับพี่น้องครับ
โอ
เออ้ เห็นแล้วนี่นะครับผลงานครับพี่น้องครับสวัสดีครับโอ้ย ขอบคุณ สิบแปดกิโลครับพี่น้องครับ
แปดโลแปด
แปดโลสาม
ที่แปดโลสามเหรอ
สิบแปดโลสามครับพี่น้องป้า
อ๋อ เป็นเม็ดเลย
อ่าท่านเบ็ดคือบ่มา ห้อย
งานโซนแค่
ท่านทาจิต
โอ้สิบแปดกิโลครับพี่น้องครับโอ้โอ้โอ้ ปล่อยลงน้ำนะ
ท่านหัวหน้าเกิดมาเลยมีมาเลย
อย่ารุ่นอย่ารุ่นนี่แหละอัน
เจ้าโต เออ
เจ้าพี่น้องเอ้ย
เออ
มีบัลลังก์ต้องแต่ โอ้ปวดสับสองแสก
ขอขอตัวนี่
ใหญ่ขนาด อ๋อดูใหญ่เต็มคน
สำหรับวันนี้นะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานคริมของเดอะซีรีส์สำหรับมื้อนี้ก็จากลาพี่จากลาน้องกันไปสำนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ อยู่ดีกินหวานบ่ชาบ่นอนคอยร่ำรวยร่ำรวยสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ